สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดกะหล่ำปีใส่หมูสามชั้นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งน้ำมันนะคะ แล้วทีนี้เราก็ผัดกระเทียมจนหอมค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนะคะ ผัดไปได้สักครู่หนึ่งเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มโปรตีนเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดจนไข่ยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ ทีนี้เราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ผัดจนเครื่องปรุงเข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็ใส่กะหล่ำปีลงไปค่ะ แล้วเราก็ผัดกะหล่ำปีไปเรื่อยๆนะคะ จนกะหล่ำปีสลดค่ะ เราจะไม่ผัดสุกเกินไปนะคะ และทีนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปทำการชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ สีสันหน้าตาก็ประมาณนี้ละค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูเลยนะคะ